พี่น้องมึงเนี่ย มึงเฮ็ดไข่ข่อยแน่พี่น้องงามบ
งามๆพี่น้องงาม่งาม
มึงแน่พี่น้องมึงแน่
อลังการงานสร้างเห็ดไข่จ้ะพี่น้องโอ้ยดอก
อ้าว มันซ้ำหน้าข่อยบ่ตะกล้องต้นหอมพุ่น
ใส่เทียบเบิ่งดูแม่น้องข้าวหอม
ซ้ำกันบ่
เกือบซ้ำหน้าแม่น้องข้าวหอมพี่
บ่ ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วอันเคยแน่น โพนนี่คนบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
มา เขาจะไปแกงส่วนในแม่สมพี่น้อง
เนาะพอดีว่าไปแกงใส่ที่ว่าเห็ดกอนำแม่น
อ๋อ แม่นแม่นแม่นถ้ามีเห็ดกอนำเนาะตะกล้องเนาะ
แต่ว่าถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้พออ๋ออยู่เพราะว่าได้ทั้งเห็ดไข่ได้ทั้งอันเห็ดกอแล้วก็เห็ดปวก
แม่
แต่ว่าบางหม้องก็ดอกใหญ่
แม่น
คือดอกเดียวๆบางหั้นนะจ้ะพี่
อยู่นี่สิหมู่ใหญ่เด้เขาเจ้าสิได้หลายเด้เพราะมันกว้างแฮงหม้องเขาเจ้าเคลียร์หม้องเพิ่นเอาหั้นนะพี่น้อง กว้างแฮง มึงแน่พี่น้อง เศษสลอเขาเจ้า มันขึ้นน้ำก้นนะพี่น้องมึงแน่ ดอกน้อยๆเห็ดปวกจิก แต่ว่ากำลังมองลองมองกระดอกใหญ่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ คือที่เราเอาตอนแรกอะนะ
แล้วแต่ขี้ดิน แล้วแต่ดิน แล้วแต่หม่องมันอยู่แต่ว่าพูดถึงเห็ดปวกจิกมันสิดอกน้อยน้อยเด้
แต่บ่แม่นน้อยพี่น้องมันบ่แม่นพออ๋อเดะพอแกง
มึงแน่ มึงแน่ข้างล่างนี่เป็นจีเป็นจูมเบิดข้างล่างนี่สิบ่ออกมาเพราะว่ามันบานนะ
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูแม่น้องข้าวหอม พุ่นน่ะเห็ดไข่เราก็ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องที่ต้นคลิปที่เราเก็บบ่จักจูมนำเด้บ่จักจีอยู่ข้างล่างนะ
จีได้หลายอยู่เด้จีอยู่ข้างล่างแบบหลาย
แม่นจ้ะแต่มันมีดอกบานนำคือจีจั่งซี้พี่น้อง
แม่น แม่น
บักใหญ่หนึ่ง
อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบหมู่ข่อยเด้อนี่เด้อเห็ดปวกตาบหมู่ข่อยเด้อ อันนี้คือตาบเด้อจ้าตาบเดี๋ยวจะไปป่นใส่น้ำกันพี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องก็หอมช่อง Nhongpong Channel พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเลาะอีกแล้ว อันมื้อนั้นมื้อซืนนั่นเนาะตากล้องเนาะเฮาปกไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ถิ่นเจ้าของพี่น้องผู้ใดมาเอาบ่ได้เพราะว่าพ่อใหญ่เลานอนเฝ้า <laughs> ปกไว้มื้อนั้นบานแล้วแล้วก็กำลังจูมกำลังมื้อนั้นเฮาปกไว้จิดินี่น้อยเนาะมื้อซืนนั้นสองมื้อเนาะ
แม่นแม่นจ้ะพี่น้อง
แล้วบานนี้เห็ดปวกจิกกำลังออกผู้ใดก็ได้ ก็เลยว่าสิพากันไปหาเห็ดปวกจิกจักสิได้เห็ดปวกจิกหรือเห็ดไข่เด้อเพราะว่านี่ตอนนี้เห็ดปวกจิกกับเห็ดไข่กำลังออก แต่ว่าแม่น้องหอมกับตากล้องหันบ่ทันได้เห็ดปวกจิกอยู่ หันสิไปรอเห็ดปวกจิกมื้อนี้หันได้เห็ดปวกจิกก็สิเอาเห็ดไข่ก็สิเอาคือเก่าพี่น้องก่อนอื่นนี่ ขอเปิดตัวอยู่เถียงนาหน่อยก่อน <laughs> หม่องปกไว้พี่น้องไข่พี่น้องไข่
สวัสดีจ้า
ไข่พี่น้อง ปกไว้สองมื้อที่แล้วเพราะว่าบ่มีไผกล้ามาเอาดอก
มันบานงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
มันกำลังบาน อันนี้ 2 in 1 ดอกตัวนี้
โอ้ย
มันสิลอยของข่อยแล้วเห็นบ่สิลอยแม่นแม่นปกไว้มื้อซืนนั่นคันสิเอากะ
มันเริ่มบานแล้วพี่น้อง
ต้นหอมตากล้องหอมหอมคันสิเอาก็ตะจีน้อยโพดเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะเราก็เลยปิดไว้ก่อนพี่น้อง
ปกไว้ อยู่นี่มันออกคู่ปีเด้พี่น้อง ยามออกก็ออกหลายนำ
อุ้ยจุ่มนั่นแฮ่งใหญ่พี่น้อง อยู่ไกลๆพุ่นเห็นบ่ มีหลายจุ่มอยู่มื้อนี้เฮาสิเอาจุ่มใดต่อแม่น้องหอม
เอาจีก่อนเอาจีก่อนไปทีละขั้นตอน
จีนี้ก่อนเนาะซั้นเนาะ
อันนี้จี จีเอาโลดเนาะตากล้องเนาะ
พี่น้อง แม่นเอาโลดจ้า
เอาโลด
เพื่อมื้ออื่น
บ่ได้มา
แม่นบ่ได้มานะเฮามีธุระหม้องอื่น
แม่น
เดี๋ยว
มื้อนั้นนั่นปกไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่ซ้ำนี่คักน้อยๆน้อยกว่านี้มันเขาตะขึ้น มาพี่น้องมา
เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันว่าที่เราปลูกไว้มันสิเหลือบ่เนาะพี่น้องเนาะ
จูมนี่ หลายหม่องเด้พี่น้องที่ปกไว้นี่สิพากันไปเอาเด้
โอ้ยจุ่มนี่งามๆเลย
งามงามงามพี่น้อง
พี่น้อง
จุ่มใหญ่หลายเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จุ่มเม็ดไข่ข่อยบ่ อันมื้อนี้เป็นจีเห็นสิเอาโลดเนาะตากล้องเนาะพี่เพราะว่ามื้อนี้กะว่าสิป่นเฮ็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเอาโลดพี่น้องซ้ำนี่เพราะมันพอป่นอยู่ซ้ำนี่
ว้าแม่นๆ มื้อนี้เราสิป่นเฮ็ดไข่กันเด้ตากล้อง มา
แม่นจ้ะมื้อนี้สิป่นเห็ดไข่กินกัน
พี่น้องมา
โอ้อยู่นี่สามจุ่มเลยพี่น้อง
จีจีจี
สามจี
สามจีโอ้ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะแล้วก็มีอีกสองเด้อจ้าเด้อเบิ่ง
สองอยู่ไสแม่น้องหอม
ตา โหเด้อซูมให้พี่น้องนี่เบิ่งแหน่เขาสิเปิด
โอ้เห็นแล้วพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เห็นบ่เห็นบ่เขาปิดไว้มื้อนั้น ดูพี่น้องมื้อนั้นบ่ค่อยปกไว้นี่
อุ๊ยเดจีน้อยกำลังขึ้นอีก
เห็นบ่
พี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
ว้าวงามขนาด
เห็นบ่ ค่อยปกไว้มื้อนั้น
งามขนาดพี่น้อง
ขึ้นจิดิน้อยๆมื้อซืนนั่นมื้อสองมื้อ นะ ก็จบตัวนี้พี่น้อง มาพี่น้องมึงเนี่ย มึงเฮ็ดไข่คนในพี่น้องงามบ
งามๆพี่น้อง
่
งามๆ
พี่น้องมึงแน่ ปกไว้มื้อก่อนว่ามันคนสิมาเอาเนาะตากล้อง
แม่นจ้ะ
เฮ้ยนี่บ่มาเอา
เหลือหลาย
ปกไว้หลายอยู่ได้หลายจีอยู่ อันม้วนน่ะมันบ่ทันใหญ่แหมใหญ่เพิ่นใหญ่ตัวนี้มึหรือมึงข่อยบ่เห็นบ่ตัวนี้เนาะมื้อเนาะ มึงแน่พี่น้องมึงแน่
อลังการงานสร้างเฮ็ดไข่จ้ะพี่น้องโอ้ยดอก
อ้าวหู มันซ้ำหน้าข่อยบ่ตากล้องต้นหอมพุ่น
ใส่เทียบเบิ่งดูแม่น้องข้าวหอม
ซ้ำกันบ่
เกือบซ้ำหน้าแม่น้องข้าวหอมพี่น้องเฮ็ดไข่
บ่ มึงแน่มึงข่อยได้หลายเติบบ่เด้พี่น้องมึงแน่ นะ ได้หลายเติบนี่แหละสิป่นกินบัดเที่ยงนี่แหละนี่ หากินเที่ยง
พอป่นแล้วจ้ะพี่น้อง
บ่ป่นแล้วได้ซ้ำนี่โอ้มื้อนี้สงสัยสิป่นหลายเนาะตากล้องเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดไข่หลายได้ไหม
โชคดีอยู่จ้ะลางหม้องที่เราปิดไว้คนก็เอาแต่ว่าลางหม้องเขาเจ้าก็บ่เห็น
มึงแน่ โอ้ อันปิดไว้หม้องนั่นคนก็เอาแล้ว
แม่น
จักมันผู้ใดไปเอาของหมู่ข่อยเด้อหมู่ข่อยถ่ายคลิปอยู่เด้อ <laughs> อย่าไปลักของหมู่ข่อย
ไปลุ้นต่อจ้ะหม้องที่เราปิดไว้เนาะ
ไปดูต่อพี่น้อง แม่นเพราะว่าอันนั้นข่อยบ่เอาดอกเพราะมันน้อย
ไปจ้ะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องได้อีกแล้วบาทนี้มื้อนั้นหมู่ข่อยก็มาอยู่เด้หม้องนี่หันบ่เห็นเนาะ มึงแน่
แม่นจ้ะเฮาบ่ได้เคลียร์
มึงแน่มันบานเฮาบ่ได้เคลียร์ไปอยู่หันก็สิมีอีกสองจูมกับบานบักใหญ่หนึ่งมึงแน่พี่น้องปะ
แม่นจ้ะอันนั้นก็แนมบ่เห็นคือกันพอดี
บ่เห็นคือกัน
มารออีกสองมื้อสามมื้อให้หลัง มันขึ้นใหม่พี่น้อง
แม่เอ้ยบานบานบานแม่นๆมันหักบ่หันตากล้อง
เนาะ อุ๊ยหม้องหั้นสามจุ่มพี่น้องอันนี้มันเริ่มเป็นเถาแม่น้องหอมเอาได้บ่
ว้าย แม่นบ่มันหล่นมันหักมันอันนั้นเนาะ
นี่จ้ะพี่น้อง่
นี มื้อนี้มันหล่นมาแต่หันบ่หรือจั่งใดตากล้อง
เออๆแม่นอีหลีจ้ะมันร้อนมาแต่หั้น
ว้าย มันหล่นมาแต่หันมัน อัน มันหักเพราะว่ามันอันเฒ่าเนาะฝนห้ำมัน
แม่นจ้ะ
หมองนี่อีกสามพี่น้องสามจุ่มหมองนี่กำลังสิงะจักหน่อย แต่ว่าหันบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็แข็งอยู่อยู่นี่แข็งอยู่ อุ้ยแข็งอยู่
คันบ่มามื้อนี้มื้ออื่นก็เฒ่าพี่น้อง
เฒ่าเฒ่าบ่ได้มื้ออื่นนี่เออ
ว่าฝนเป็นตกแน่ละจ้ะ
แม่นแม่น อยู่นี่ได้สามสี่อัน เอาพี่น้องครับ
ไปจ้ะพี่น้อง
มาพี่น้องมามื้อนี้มันใครบ่มันสิได้เต็มตาบ่
งามเลย ไปจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องมันข่อยปลูกไว้จีมันนี่ ไฟแน่มันยังยังอยู่เพราะมื้อนั้นจีน้อยแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
มันใหญ่ซ่าบ่จีนี่ข่อยสิเอาโลกข่อยย่านเขาบ่ทันเพิ่นปลูกไว้สองจีพี่น้องอีกจีหนึ่งอยู่ในในเพิ่นมันเน่าจักมันเป็นหยังมันจังเน่าของตัวข่อย
เอาเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็ดเริ่มออกละ
แม่น
คนเริ่มเลาะแล้วจ้ะ
บ่เอาบ่ทันเขาเด้เนาะ
แม่นจ้ะ พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องขี่รถมาแนมซ้ายแนมขวา บ่เอาบ่ได้ สองจีนี่
เดี๋ยวเด้อ
หยังบ่น้อง
มื้อนี้ก็หาเห็ดไข่อั่น อยู่ข้างทางอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ยบ่แม่นอั่นดอกหนึ่งคนเอาไปก่อนหน้านั้นล่ะบ่แม่น้องข้าวหอม
บ่
ดอกใหญ่เพราะว่ามันเป็นคือมีขาที่เขาเจ้าเอามีดปาดไปหั้นนะ
ใช่
อยู่หม้องกลางน่ะ
โอ้แม่นแม่นแม่นอีหลีเออ
แต่ว่าจีนี่มันเพิ่งเกิดมา
แม่น เออ สองอัน แนมมาว่าหั่นบ่เอาบ่ได้เด้พี่น้อง ซ้ำนี่บ่เอาบ่ได้เด้มันก็จบจบอยู่เด้ล่ะเนาะข่อยว่าเนาะ
แข็งกดโลดแม่นจ้ะ
ฮะ เป็นจั่งซี้ 2 in 1บ่
เขาเจ้าเอาไปก่อนนะเขาเจ้าเอามีดปาดเอา
แม่น ปกไว้ก่อนเขาเจ้าสิ ปกไว้ ขี่รถมานำทางซ้ายขวาต้องแนมเด้พี่น้อง ไปต่อพี่น้องไปต่อ
แม่นจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ เห็ดไข่เฮาหมานนำทางจ้ะ
กำลังออก ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วอันเคยแน่น โพนนี่คนบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
มาว่าหั่นสองหม่องอะเด้พี่น้องคนละเอาของหมู่ข่อยหมู่ข่อยปลูกไว้ สองหม่องอีกหม่องหนึงแฮ่งสามจีสามจีเนาะสามจุ่มน้อยๆ
แม่นจ้ะ
หายเรียบ
สงสัยมันใหญ่คนน่ะข้างทางเขาเจ้าเห็นจ้ะพี่น้อง
แต่หม่องนี้รอดอยู่ แม่ ปลูกไว้ข้างทาง
เดี๋ยวมาเอาอีกอัน
ปลูกไว้ข้างทางแล้วบัดนี้ใบตองมันก็สิซ่อนขึ้นหั้นนะก็บ่ว่ากันดอกเนาะแต่ว่าตอนนี้ข่อยเอาแท้แล้วข่อยบ่เอาไว้ <laughs> บ่รอดมื้ออื่นคันซ้ำนี่
อันนี้เอาโลด มื้ออื่นบ่รอด แม่นจ้ะ
เออแต่ว่าสองอันอยู่หั่นน้อยน้อยโพดเหลืออีกอันหนึงอยู่หั่นพี่น้องตามมาตามแม่น้อง
ตามแม่น้องข้าวหอมไปเลยจ้ะ
มาจ้ะ ตอนนี้รอดพี่น้องเอาไปตองปลูกไว้ กับตะกล้องรอด
โอ้ยังงามๆอยู่จ้ะ
เอาตะกร้องอันเอาไปตองปลูกไว้คนบ่เห็นตัวนี้รอดตัวนี้ แต่ว่าสองอันที่ผ่านมาน่ะบ่รอด คนเอาของหมู่ข่อยเพราะว่า มันอยู่ริมหนทางแหม เขาก็สิได้เพราะปนไงเหรอเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
อุ้ยหมาเน็ตใคร
หมานเด้มื้อนี้บ่แม่นว่าบ่หมานเด้หมานอยู่เด้เบิ่งแหน่
ยิ่งดอกเนี่ยนั่นแฮงอลัง
เนาะอลังการเลยดอกนั้นปนใหญ่แล้วเที่ยงเฮาตะกล่องเฮา
เอากินน้ำใจเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้องบ่ได้กินปนเฮ็ดไข่อัน
หึงแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้หลายหลายหลายไปไป
ต่อพี่น้อง
ไปต่อไปต่อ อันนี้มันเป็นเฮ็ดกอหรือเฮ็ดหน้าเหลบตะกล่องขึ้นงามเพราะว่าเฮ็ดกอเด้นี่ตะกล่อง
งามๆเลย
เฮ็ดกอมันคือมีดอกเดียวฉันหมู่มันอยู่ไส ปกติมันสิมีหมู่นะเนาะเฮ็ดกอกับปนได้เนาะ
แม่นจ้ะ เอาเบิดเลยจ้ะมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังเฮาก็เอาเบิดเลย ไปลุ้นต่อพี่น้อง
พี่น้อง สองสีเขียวๆติดกันอันแม่อันตากล้องปกไว้อยู่หันสองอันบ่เหลือบ่รอด <laughs> บ่รอดมันน่าสิใหญ่กว่านี้อยู่เนาะอยู่หันเนาะ
แม่นจ้ะเขาเจ้าถึงเห็น
เขาเจ้าเห็นเอาปกไว้บ่รอดสามหม่องเลยเด้อบ่รอดเด้อ <laughs> อันนี้มันเขียว แข็งแข็งนี่แหละตากล้องเขียวแข็งอยู่ อันนี้มันเขียวสองอันเพิ่นบ่เห็นมันอยู่หลุมมันเขียวมันคือใบไม้เพิ่นเลยบ่เห็น
ดีเด้ยังได้ 2G นี่แทนจ้ะพี่น้อง
จ้ะพี่น้องไป ต่อ พี่น้อง เฮ็ดไข่เขาลอยเอาของผู้ข่อยอีกแล้วมาข้างๆกันเฮ็ดกอหลายดอกอยู่มันคือบ่เห็นบุนี่ เขาเจ้าคือบ่เห็นบุนี่
แม่นครตากล้องบ่เห็นต้นไม้ต้นนี้บัง
เห็นบ่เฮ็ดกอเฮ็ดกอกับปนใส่น้ำกันหลายดอกแล้วพี่น้องมาจูบจูบเฮ็ดกอหมู่ข่อยบ้างแน่ บ้างแน่พี่มาใกล้ๆให้พี่น้องได้เห็นด้วยตากล้องก็จูบแข็งเลยแข็ง
แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวมาปนใส่กับเฮ็ดไข่ก็ได้ จูบหลายหลายดอกอยู่พี่น้องหลายดอกอยู่
7 ดอกเลยจ้ะพี่น้อง
นะ อันนี้อยากบานแล้วเด้อนี่อยากบานแล้ว
อู้ใหญ่ๆ
อยากบานอยากอันนี้จักหน่อยละอย่างนี้อยากอ่อนๆจักหน่อยเลยเพราะว่าอันฝนมันตกค่ำนะพี่น้อง ฝนตกค่ำเพิ่น
โอ้ยเด้แม่น้องหอมอยู่นี่อีก 7-8 ดอก
จีมันจีมันจีมันกันจุบ พี่น้องนั่นนะ
ตอนแรกเห็นหาเอาไปมา8
จีมัน two in one <laughs> two in one พี่น้อง
แต่พออ่อนหน่อยพี่น้อง
โอ้ก็ได้ปนก็ได้เบิ่งสถานการณ์ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเฮ็ดไข่เฮากันหลายว่าสิคนเฮ็ดไข่เนาะ
แม่น ย่านเด็กปนครึ่งนึงโอ้ครึ่งนึงด้วยตากล้อง เขาคิดว่าเนาะ
แม่น
วันนี้มันเมนูเห็ดได้เฮามื้อนี้ อันนี้ก็อยากอันนี้จักหน่อยแล้วเพราะว่าอัน ฝน เอามาจับพี่น้องมา โอ้เห็ดกอหมูข่อย ไปทั้งพุ่นบาดนี้ไปทั้งพุ่น
พี่น้องดอกนี่ ดอกสุดท้าย
พี่น้อง
แข็งๆเลยจ้ะดอกนี้
เห็ดกอแข็งแข็งดอกนี่แข็งอีหลี เห็ดกอพี่น้องเห็ดกอ ไปต่อไปต่อได้พ่ออ๋อหน่อยเด้กับอันร่วมกับของล่างเฮา ไปต่อจ้ะ
พี่น้องเห็ดปวกตาบจ้ะกำลังย่างเลาะข้างทางกับแม่น้องข้าวหอมเนาะ
ตาบพี่น้องว่าก็ตาบตาบดอกใหญ่งามงามเดี๋ยวไปป่นเทศไทยเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นคือสิหอมขนาด
มันหวานเห็ดปวกตาบมันหวาน อู้ยังแข็งๆอยู่เด้อู้สวยงามสวยงามพี่น้องโอ้ยเขาคือได้อันเดียวหมูมันอยู่ซ้ายมองพี่น้องแน่
อู้ดอกใหญ่อีกแล้วจะเห็ดปวกตาบเฮา
ได้ดอกเดียวหมูอยู่ไสนอ ห่างทางคือเก่าเลยพี่น้องข่อยกับอันตะกล้องบ่ไปไกล เราะข้างทาง
แม่นจ้ะ
ต่อค่ะไปต่อ
ผลงานเฮาก็หลายเติบเลยเด้พี่น้อง
เอาเสียไว้
จักเฮ็ดไข่ จักเฮ็ดก่อ
เฮ็ดก่อนี่เสียไปเอิ่นแกงซะเนาะไม่สุ่ม สิไปป่นม้วนลางนี่
อู้เกือบเครื่องตาแล้วพี่น้อง
แม่นเกิดเพิ่งตาหน่อยหมู่ข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยคันคนบ่รัก คันคนบ่รักเอาเห็ดหมู่ข่อยสามหม่องพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ไข่ปกไว้อันว่าเพิ่นก็บ่ได้ดอกยามเพิ่นปกไว้หมู่ข่อยไปเห็นหมู่ข่อยก็เอาพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องไปรุ่นต่อแต่ว่ากะพากันสิเลาะออกเมื่อแล้วล่ะก็แม่น้องข้าวหอม พากันหิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เลาะต่อจ้ะพี่น้อง แม่น้องข้าวหอมขมไปทางพุ่นแล้วจ้ะพี่น้อง แม่น้องข้าวหอมย่างข้างในตากล้องย่างข้างนอกเรียบทาง
พี่น้อง เสร็จสลอข้าเจ้า บ่ได้มามื้อเดียวกับตากล้อง โดนนี่แตกเบิดน่าสิได้เป็นสองตา บ่ได้มามื้อวานนี่มื้อเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเสร็จสลอข้าเจ้านี่ นี่ อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ เศษสลอนี่หมายถึงว่าเขาเจ้าเอาไปบ่เบิดที่เหลือๆนะพี่น้อง เนี่ยมันมีมันบาน บานก็มีเดี๋ยวสิไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อว่าเศษสลอมันค่อยได้ ซ้ำใด
สิได้พออบ่เนาะจ้ะ
แม่น
เพราะว่าบ่ทันได้เคลียร์ไปนำ
บ่ได้เข้ามามื้อวานนี่มื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปกติอั่นตากล้องกับแม่น้องหอมสิอั่นมื้อเว้นมื้อหั่นนะ สิมื้อเว้นมื้อบ่ได้เข้ามามื้อเดียวมื้อนี้เข้ามา รถเพิ่นเอามื้อเช้านี่เด้นี่เผลอๆเพิ่นมาไต่ แล้วตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นมาไต่แท้แล้ว เขาสิไปแกงซะในแม่สมพี่น้อง
เนาะพอดีเราไปแกงใส่ที่ว่าเฮ็ดก่อน
อ๋อ แม่นแม่นแม่นถ้ามีเฮ็ดก่อนำเนาะตากล้องเนาะ
แต่ว่าถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้พอออยู่ เพราะว่าได้ทั้งเฮ็ดไข่ได้ทั้งเงินเฮ็ดก่อแล้วก็เฮ็ดปวก
แต่ว่าอั่นก็เสียใจอยู่เพราะว่ามันเลาะคู่มือคู่มือกับตากล้อง
แม่นจ้ะ
เพิ่นมาไต่หั่นล่ะตากล้องเนาะ
แม่น
เขาคิดว่าเพิ่นมาไต่แล้วนี่ อันนี้ เอาตัวนี้ขึ้นมานี่ จุ่มนี่จุ่มใหญ่นะพี่น้องเด้อ แม่น
อยู่เดียวเพิ่น คืออยู่เดียว
ๆ อยู่ผู้เดียวเพิ่นอยู่ตัวนี้ สิได้อัน
ก็คิดว่าเห็นจีมันอีกแล้วแม่น้องข้าวหอม
เจ้าเห็นบ่ ตาข่อยบ่ดีเจ้าซี้ข่อยเบิ่งเด้อตากล้อง
แม่น
อ๋อ คือจีกึดๆแข็ง
สงสัยสิได้เคลียร์ซ้ำกับแม่น้องข้าวหอม
แม่นๆ ทางใดน้อจ้า ไสจี พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นมือแม่น้องหอมบ่น้อย นี่ ถือมาหม่องนี่บาดนี้ แล้วก็สิไปหม่องนั้นพี่น้อง ถือไปหั่น มันน้อยแฮง มันดำ เบิ่งแน่พี่น้อง
พี่น้อง
อยู่นี่สี่ห้าจีเบิ่งแน่ นี่
เศษสลอ
เบิ่งมือเด้อ เบิ่งมือข่อยเด้อ แล้วก็ถือมานี่ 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 มันดำ มันห่อ มันน้อยแฮงนะพี่น้อง มันน้อยแฮง
อุ้ย เด้แม่น้องหอมอีก
ว้าย แม่นอีหลี
เศษสลอพี่น้องสิได้เคลียร์
เพราะว่าอันตาข่อยบ่ดีนะพี่น้อง อันใครแน่ตากล้องตาลาวดีกว่าข่อย ลาวเห็นเขาแล้วเอิ้นข่อยว่ามันเศษสลอเขาเจ้ามันเหลือว่าซั่น
แม่น สิได้เคลียร์แน่อยู่ซั่นพี่น้องนี่ เพราะว่า
เอาซะเกินเนาะพี่น้องเนาะ
มันเกิดตามน้ำก้น
แม่น แม่น มึงเอา
วาสนาเฮาได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง
<laughs> ตะลิตูน
ได้ขี้เก่าเพิ่น
นั่น
แต่ขี้เก่าคันได้หลายดอกก็พอแกงอยู่เด้นี่
แม่น เดี๋ยวสิไปโอ้แซ่บๆ ตากล้องเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
พอได้เก็บ ชื่นใจแน่จักหน่อยนี่ นึกว่ามันสิบ่ได้พ้อเห็ดปวกจักดอกพี่น้อง
เอาทางนี้ก่อน ตากล้องเอาทางนี้ก่อน
แต่ว่าบางหม่องก็ดอกใหญ่
แม่น
คือดอกเดียวๆ บาง
นี่สิหมู่ใหญ่เด้ เขาเจ้าสิได้หลายเด้ เพราะมันกว้างแฮง หม่องเขาเจ้าเคลียร์ หม่องเพิ่นเอาหั้นนะพี่น้อง กว้างแฮง
แล้วก็เถิบมาที่หม่องเฮาเห็นอีกเนาะ แม่
อันนั้นจีหนึ่งเนาะ ตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ จีหนึ่งอยู่นี่
อัน เพราะว่ากระโพดข่อยกับตากล้องนี่หาคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเดียวเท่านั้น มื้อเดียวเท่านั้น
จ้ะ คันแม่นดอกใหญ่ก็
นี่เด้นี่
เดี๋ยวจั่งเอามารวมกัน ก็มีอีกอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งไปตรงนั้น จั่งสิเคลียร์อีก
นี่เด้นี่ อ่ะ ซูมมา ตากล้องซูมมาพี่น้องได้เห็น
เดี๋ยว ย่านเหยียบนำแม่เนาะ ย่านเหยียบ
เออ เออนะ เดี๋ยวข่อยสิถอนแล้วเด้อ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่ใต้อันนี้ นี่เด้นี่ มันข่อยสิเลาะหาอยู่นี่เด้อพี่น้อง บาดนี้
พออ๋อหน่อยแล้วแม่นจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อน คันเห็นจั่งสิได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
เบิ่งแน่พี่น้อง มันกะดอกน้อยพัดโลเลยเว้ยเนาะ นี่
หมู่เดียวกันกับที่เฮาได้
หมู่เดียวกัน แม่น ดอกน้อยพัดโลพี่น้อง เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อพี่น้อง
พี่น้อง
มึงแน่พี่น้อง เศษสลอเขาเจ้า มันขึ้นนำก้นนะพี่น้อง มึงแน่ ดอกน้อยๆ เห็ดปวกจิก แต่ว่าก็ลางหม่อง ลางหม่องก็ดอกใหญ่เนาะ ตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วแต่ขี้ดิน
ตอนแรกอะนะ
แล้วแต่ดิน แล้วแต่หม่องมันอยู่ แต่ว่าพูดถึงเห็ดปวกจิกมันสิดอกน้อย มันสิดอกบ่ใหญ่ นี่ นี่พี่น้อง
ดอกส่ำเข็ม
ดอกส่ำเข็ม นี่เด้หม่องหนึ่งเด้อ ข่อยเอาไปตรงอันนั้นว่าหั่นนะ
โอ้ แม่น้องหอมตากล้องแนมไปเห็นอีกแล้วสองจูบพี่น้อง ใส่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจั่งสิพาไปเบิ่งจ้า นี่นะจ้า ที่มา
เบิ่งแน่พี่น้อง อีกสองจีแล้วมันดำดำเลย แถมแบบสีมันคือขี้ดิน เบิ่งแน่ โอ้ย ดีเด้ตากล้อง ตากล้องเพิ่นตาดีตัว ข่อยละตาบ่ดี ใครแน่ตากล้องตาดีผู้หนึ่ง <laughs> คันแม่นบานข่อยยังสิเห็นเนี่ยนี่ เบิ่งแน่พี่น้อง
ว้าย มันกำลังขึ้น
มันกำลังขึ้นนำก้น
เดี๋ยวเคลียร์ต่อพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแน่มันขึ้นนำก้น ไปถอนเอาก็ได้ <laughs> ปกติเขาสิถนัดเสียมหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าดินมันพลอยหั้นนะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ ถอนเอา แล้วก็ถ้ามันเริ่มบานเฮาก็สิถอนได้ตัวเห็ดปวกนะ
เบิ่งแน่ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกมันดอกบ่ใหญ่นะ เห็ดปวกจิก ขายาวเด้ ลางหม่องก็ขาสั้น เพราะว่าแล้วแต่ขี้ดินหม่องเพิ่นอยู่ อุดมสมบูรณ์ส่ำใดหั้นนะ อู้ ใครแน่บ่ค่อยได้เศษสลอเพิ่นพี่น้อง เศษสลอคือสิเก่าของเขาเจ้าหั่นล่ะ
ก็เลยเป็นหมานเนาะจ้ะ หมานทั้งเห็ดไข่ เห็ดกอ เห็ดปวก โอ้ย ได้พออ๋อ
ก็ดึงขึ้นก่อน ปึ๊บ โอเค
ยุงก็บักหลายหนึ่งพี่น้อง
ยุงก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ โอ้ย ตากล้อง ปึ๊บ กูก็อยากถอนเอานะพี่น้องมึงแน่ นี่คือเห็ดปวกจิกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกจิกดอนม่วงเด้อค่ะเด้อ จากดอนม่วงจ้า ดอนม่วงอยู่ไสวะที่ดอนม่วงอยู่อุบล อุบลยุทธการ ซ้ำนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดปวกแรกจ้ะ
ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง
ได้กำนำเขาอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวเคลียร์ต่อพี่น้อง
พี่น้อง เห็นอยู่สามอันบ่ตากล้อง
แม่นจ้ะ
สามอัน หมู่มันอยู่ไสเด้อบาดนี้ อันนี้มาหม่องใหม่แล้วเด้อพี่น้องนี่ มาหม่องใหม่แล้ว หนีอันออกจากหม่องเก่าแล้ว นี่ หันเห็นสามอัน จักหมู่มันอยู่ไส เดี๋ยวสิพากันหาอันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มนี่จักก่อน หรือว่ามันเฮาแต่เป็นจีมันบ่ทันขึ้นมาบ่เนาะ
ย่านอยู่พี่น้อง
นี่ หม่องนี่มึงค่อยได้สามอันเด้อพี่น้องเด้อ มึงเนี่ย เดี๋ยวสิพากันพากันหาอ้อมแอ้มกับตากล้องนำหมู่นี่ก่อนนะตากล้องเนาะ
จ้าพี่น้อง
เพื่อได้ เพื่อได้ พี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งหมู่ข่อยได้เห็ดปวกจิกว่ามันสิบ่ได้นำเขามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่
ได้พอแกงเลยทีนี้พี่น้อง
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เห็ดปวกจิกกับเห็ดกออันนี้อันหมู่ข่อยได้นี่ได้เศษสลอเขาเจ้าเด้อพี่น้องเศษสลอนี่หมายถึงว่าขี้เก่าเขาเด้อจ้าความหมายก็คือขี้เก่าเขาเจ้าคันแม่นว่ามาเจออีหลีเนี่ยสิได้เป็นหาไปดอกกับตากล้องแต่ว่าตุข่อยหันมาอั่นเขาเจ้าเอาไปก่อนแล้วข้างล่างนี่สิเป็นเห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อได้สองสดเบิ่งได้ว้ายตากล้องเขาได้บ่แม่นน้อยเด้
ได้บ่แม่นน้อยพี่น้องมันบ่แม่นพออ๋อเด้พอแกง
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ข้างล่างนี่เป็นจีเป็นจูมเบิดข้างล่างนี่
ขนาดอันเฮาได้ที่เขาเจ้าเก็บไปแล้วได้ขี้เก่าเพิ่น
เนาะ
ถ้าแม่นบ่แม่นขี้เก่านะสองตาบ่อยู่
อันนี้ แม่นอันนี้เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ข้อยสิบ่ออกมาเพราะว่ามันบานคนนะ
ยืงให้พี่น้องเบิ่งดูแม่น้องข้าวหอมพุ่นน่ะเห็ดไข่เฮาก็ได้บักหลายหนึ่งที่พี่น้องที่ต้นคลิปที่เฮาเก็บบ่จักจูมนำเด้บ่จักจีอยู่ข้างล่างนะ
จีได้หลายอยู่เด้จีอยู่ข้างล่างแบบหลาย
แม่นจ้ะแต่มันมีดอกบานนำคือจีจั่งซี้พี่น้อง
แม่น แม่น
บักใหญ่หนึ่ง
อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบหมู่ข่อยเด้อนี่เด้อเห็ดปวกตาบหมู่ข่อยเด้ออันนี้คือตาบเด้อจ้าตาบเดี๋ยวจะไปป่นใส่นำกันพี่น้องจ้าพี่น้องเบิ่งแน่
หมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้
สะออนนำกันจ้าเห็นว่าก็ได้อยู่เด้อจ้า
แม่น
เห็นว่าก็ได้เห็ดปวกจิกแรกของปี <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องแม่น้องเขาสิเบิ่งน้อยซ้ำใดเข็ม
ซ้ำเข็ม
พี่น้องเห็นบ่ <laughs> น้อยแล้วน้อยกว่านิ้วก้อยข่อยบ่นี่
น้อยกว่าพี่น้อง
น้อยแฮงจ้าจ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้กะฝากไปคือเก่าในเด้อจ้าเด้อพามาเลาะหาอยู่หากินแบบชาวบ้านเฮาจ้าแบบอีสานบ้านเฮาก็ฝากไว้คือเก่าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องหอมกับตากล้องเนาะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องนี่เบิ่งอีกกะเข้าป่าเข้าดอนก็ได้กินจังซี่แหละจ้าเทศกาลเฮ็ดก็หาเห็ดฤดูเห็ดหาเห็ดฤดูนั่นก็หาอันนั้นอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ
แม่นจ้า
จ้าก็ฝากไว้คือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็แม่น้องหอมก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง
ได้คลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วจ้าสมใจทั้งตากล้องนำเนาะทั้งอันอิหยังก็ท่านผู้ชมที่ท่าเบิ่งนำเนาะจ้าเนาะจั่งสิบ่ได้ซ้ำซากจำเจนะจ้า
จ้า แม่น ไปเบิ่งกันว่าอันแม่น้องหอมสิเฮ็ดหยังกินนำเนาะคลิปต่อไปเนาะ
แม่นจ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า